สามเสาแล้วเฮ็ดห้องน้ำอยู่หั่นก็ได้ แล้วจงเล็กเล็กไว้อยู่เด้นี่
เจ้าแม่นแล้วจง
พอดีเลยนี่
จงไว้อยู่แล้ว
อ่า แล้วเฮ็ดเรือนครัวอยู่แถวนี้ก็ได้อยู่ไสก็ได้ห้องน้ำอยู่หม้องหนึงน่ะน้ำร่วมกันอยู่ที่ อืมตามนี้นะเอาเข้าห้านในเพิ่นฮู้รถเนาะ
ฮู้ฮู้
โอเคโอเค ทั้งเบิดนี่เจ็ดสิบโตเนาะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโตพุ่นนะ
ความฮักก็คือรถไถ ถ้าบ่ขับไปน้ำมันก็บ่หมด
ความหักน่ะมันคือรถไถถ้าบ่ขับไปน้ำมันก็บ่เบิด แล้วมันขายธงเท่านั้น
ได้แสนเช้าตัวนี้
เช่น
เออ เออเฮ็ดพร
ไว้ไปซื้อชิ้นก็ได้สามโลเลย
เออ โอ้บ่ขึ้นบัดเฮาไปเอาขี้ดินออกไปแล้วเฮาสิกินหยังมีตู้นี่
เจ้า แล้ว
เนาะหลอกน้อยซับ
อ้ายเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาอีกวันนี้ก็อยู่น้ำพอตู้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
อ่ะสวัสดีพ่อประตูเด้อโดี
ด
ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่า อ่ามื้อนี้เฮาก็มาหาทางครอบครัวน้องปลามานัดเอาบิน อ่าสั่งไม้นำพ่อตู้ พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า เอ่อทางเงินแต่เฮาสิพอหรือบ่หรือว่าจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าพอก็ซื้อมาเลย ซื้อมาแล้ว เอ่อ ให้เพิ่นขึ้นโครงหลังคาไว้เนาะ
จ้า
เอ่อเรื่องสังกะสอกสังกะสีก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ไม้มานี่พร้อมขึ้นแล้วบ่ตู้
กบเดียวก่อนลูก
กบก่อนเนาะ
จ้าจ้าให้มัน
อื ม
อย่างบ่งามหลายให้มันงามหน่อยนึง
อ่าๆๆๆให้พอบ่ให้มีเสี้ยนมีหนาม
จ้า จ้าพอบ่ให้มีเสียน
อ่าให้มันคักแน่เนาะ
จ้าจ้า
อ่าพี่น้องเอ้ย
แก่เขาเมื่อกบอยู่บ้านพุ่นแหล้ว
อยู่พี่บ่มีไฟ
บ่มีไผ
ไฟเนาะ
<laughs>
เออลำบากนะพี่น้องเอ้ย
ลำบากน้ำไผนี่
อืม
พาลูกหลานแก่เขาพุ่นแล้วบ้านพุ่นแล้ว
มีแต่ให้เพิ่นไปส่งในบ้านบ่ได้ถ้าเพิ่นมากะ
จ้าจ้าแม่นแม่นแม่น
เนาะ อ่ามันจึงสำบาย
แม่ฉันเลยได้เอาขึ้นเอาลงแม่นแล้ว
เออ เอาเพิ่นมาได้นำเพิ่นไปพุ่นโลดให้เพิ่นโยนลงหม้องใดก็หม้องสิกบหม้องใดก็ให้เพิ่นทิ่มลงหั้นโลด
จ้าจ้า แม่น
ให้เพิ่นกบงามๆแล้วก็จะแก่ออกมาบัดนี้
จ้า
อืม เพราะว่า เอ่อไม้ หักไม้มันงามอยู่ดอกในร้านแต่ว่าก็ต้องกบอีกมันจั่งงามเนาะ
มันเป็นเชียน
อืม ใส่มันงามแล้วก็ ขึ้นโครงหลังคาแล้วจึงแทกได้บัดนี้
จ้า
สังกะสีว่าสิเอาเท่าใด
ขึ้นโค้งเลยเฮาจึงแทกสังกะสี
อืม
ลงยาวลงกว้าง
โดย
จังไรกันมัน
ค่าสร้างก็เพิ่นบอกมาแล้วเมื่อวานนี้หมื่นสองเนาะพี่น้องเนาะหมื่นสองนี่โอเคทั้งสองก้ำสองฝ่ายเนาะ
แม่น
โอเคเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อืมไปดึงขึ้นดึงลงใส่กัน
จ้า
อ่า มีแต่ว่าโตนั่นคือว่าได้ยินอ่า อ่าเพิ่นเว้าว่า เอฟ ซี เว้าคือว่าอยากอยากอยากต่อจะอยากต่อมาหม้องใดก็คือว่า
อย่าเฮ็ดมุกไปทางหน้าแล้วว่ะ
โอ้ไปไปเบิ่งไปไปเบิ่งก่อน อ่า เอ้าไผเจียงป้อง
สบายดีเด้อเอ้ย
<laughs> สบายดี <laughs> เออเดี๋ยวแล้วแต่เจ้าดอกเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดเอาไปทางหน้าอืมแบบแบบใดนะตู้ต่อออกหน้าอีกใช่บ่
เจ้าจะต้องนะลูกคันว่าพอได้
อื
คันว่ายังบ่ได้ก็ให้บ่าวช่วยอันในมุงกระแปและเช้านี่ปล่อยเสาเสาตัวนี้
ม เสาอันนั้นตัวเฮ็ดแซกลงมานี่บ่
จ้าจ้า
อ๋อเฮ็ดแซกลงมานี่มันสิงามบ่พี่น้องเนาะ
จังว่า
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้ออ่าเพราะว่าถ้ามันหลุดลื่นกันหลายแล้วมันเฮ็ดกระต๊อกแต่มันบ่งามเดะ
เออก็คือ
เออเพราะว่าถ้าเอาตัวนั้นเฮ็ดถ้าเฮ็ดแต่เก่านี่มันต่อดั้งขึ้น
แม่น
ลงพุ่นแล้วลงลงมานี้เอ่อถ้าเอามาอีกเสาหนึ่งมันสิเป็นสิบห้าเสาบาด
คันว่าสมมุติว่าลูกบ่ได้เลยเสาไม้ก็ได้พอสิแล่นคานออกมานี่
อืม
แล้วก็ถือว่าบ่ต่ำตัวนั้นมันก็สามเมตรปลายได้ลูกบ่ได้ก็อย่า
มัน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 สิออกออกแนวมันเป็นสิบห้าเสาแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นแหละ
<laughs> มันบ่น้อยแล้วบัดนี้หลังใหญ่เลยแล้วบัดนี้สิบห้าเสาอ่ามีแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเกาะมาพี่อีกขั้นนี้อีกอ่ามีแต่ว่าอยากในใจตะกี้น่ะว่าอยากอยากเกาะคำว่าเกาะน่ะเกาะออกไปทางหลังพู้นความคิดนะ
ก็ก็ไปทางพุ่นเนาะว่ะ
แม่นแต่เฮ็ดเรือนครัวห้องน้ำได้
เออจ้าจ้า
ใช้ความคิดนะอ่า
เอาเฮ็ดเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นละ ถ้าว่ามันนั่นน่ะเฮาจังคนก็สิเกาะไปทางนั้นเนาะ
แม่นแล้ว แม่นแล้วเราแล้วเราจึงแต่งเติมเอาแหละเพราะว่ายังสิเฮ็ดห้องน้ำให้อยู่เด้
แม่นแม่น จ้าจ้าจ้าแม่น
แล้วก็เป็นเรือนครัวอีก
เอามากับ
สามเสาน่ะมันต้องได้ออกอยู่แล้ว
มันต้องส่งของคนอยู่แล้วเนาะแม่นแล้ว
แม่นแต่แต่ว่าแต่ว่าเอาเรือนใหญ่ให้มันแล้วก่อนนะความหมายเรานะ
<laughs> ดีแล้วสบาย จ้าจ้าจ้าเอาเต้ามันแล้วก่อนเนาะ
แม่นเอาเต้าตุ๊ดใหญ่นี่
แม่น จ้าจ้า
อ่าตัวนั้นเดี๋ยวจะค่อยเติมออกไป
จ้า
ห้องน้ำมันต้องมี
มีมีอยู่แล้วว่าแม่นแล้ว
เอ่อห้องน้ำต้องมีเรือนครัวต้องมีเด้
แม่น
อ่าถ้าบ่ซั้นน่ะมันอยู่บ่ได้
แม่น
อ่าตัดมานี้อันนี้ตัดตัดมานี่ทางนี้เนี่ยเป็นหม้องนั่งลิ้นน่ะเป็นเกย
จ้าจ้า แม่นแล้ว
อันนี้เนี่ยเป็นในเรือนนี่อ่าแล้วก็แล้วเฮ็ดประตูออกไปแล้วเฮ็ดแล้วแล้วจังเฮ็ดอันน่ะปุ๊กอ่ะจังแซกออกมาอีกนะ
จ้าจ้า
อ่าแล้วจังต่อออกมาอีกสามเสาสามเสาแล้วเฮ็ดห้องน้ำอยู่หั่นก็ได้
แม่น
แล้วจงเล็กเล็กไว้อยู่เด้นี่
จ้าแม่นแล้วจง
พอดีเลยนี่
จงไว้อยู่แล้ว
อ่าแล้วเฮ็ดเรือนครัวอยู่แถวนี้ก็ได้อยู่ไสก็ได้ห้องน้ำอยู่หม้องหนึงน่ะนำร่วมกันอยู่ที่
แม่
อ่าทางหน้านะเฮาว่าเอาส่ำนั้นก็พอละเฮาว่ามันมัน
ผมยังสิส่งออกอยู่เนาะบ่าวเนาะยังสิส่งอยู่
อ่า ยังส่งพี่ แม่นพุ่นพี่นี่ยาวโคตรพุ่นได้ผัดนี่น่ะมันมัน
เนาะพุ่น
มันก็เกินหั้นนะ
มัน พุ่นก็เกาะพี่ก็เกาะเนาะมันก็
แม่นแม่นมันขี้ร้าย
สิไล่เพิ่นแล้วมันปันรถทัวร์อยู่แล้ว
มันบ่มันบ่แม่นเฮือนพอดีอยู่แล้วมันใหญ่โพดแล้วบัดนี้น่ะ อ่ามันซ้ำฮอดครอบครัวบักใหญ่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วบ่าวแม่นแล้วมันก็ยังสิออกพี่อยู่เนาะ
อ่า แม่นเออถ้าเอาได้เอาออกพี่
ถ้าไปส่งบ่โยมันก็เป็นรถทัวร์พุ่นแล้วเจ้าที่นิ่ง
แม่ อ่า แค่กั้นมานี่สี่ห้องนี่ก็เออเหลือตายแล้ว อ่ามีแต่ว่ากั้นให้ห้องเราห้องนอนนั่นน่ะห้องหนึ่ง
จ้า
ที่เหลือก็อ่าตรงโล่งไว้นี่ก็ได้
เฮ็ดตัวนี้แล้วห้องนอนบ่าว
แม่นตัวใดก็ได้นะตัวใดก็ได้
บ่เฉพาะว่า แบบบ้านคอยเรียกงานอะไรก็น้องอยู่นี่
แม่นแม่น
จ้าอยู่นี่
แต่โดยเฮ็ดเฮ็ดเจนี่ก็ได้
จ้า
เจนี่ก็ได้แล้วแต่แล้วให้ให้ล่าเพิ่นเลือก หรือว่า
ของสิปิดคันว่าว่า คันว่าเฮือนแบบเฮาบ่ก่อมันถึกปิดหน้าลง
อืม
เออนั่นจึงไปตั้งแถวขวัญมาทางนี้
อืมๆๆ
ต้องนอนมาทางนี้
อืมเฮ็ดแบบใดก็ได้
จ้าจ้า
แล้วแล้วแต่ทางฮีตคองอยู่พี่เพิ่นว่ากันหั้นนะ
จ้า
แต่
นั้นหมู่หมู่เว้าทำบิดเนี่ยตัวนี้ก็ใส่ประตู พอดีเบาเพียง
อืม
ประตูเพิ่นเนาะ
อืมๆ
ประตูเพิ่นว่าบ่ได้แล้วพอว่าถ้ามีเวียกมีงานก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะคิดนำเพิ่นเออแม่นเนาะมีเวียก
อือๆๆๆ
บางเทื่อมียาคูยาชา
แม่นแม่น
เออเวียกงานหาบัดบ่มีหม้องนั่งบ้านเพิ่นบัด
แม่นแม่นแม่น อ่าคำว่ามันอันนั้นอีหลีก็นี่แหละมัน
จ้า
เฮ็ดเฮ็ดประตูใหญ่อยู่ตรงนี้
จ้าจ้า
แล้วเพื่อทางนอกทางหยังนำอีกเด้ อ่าทางนอกมันมันคือเรือนเราน่ะ
แม่นแหละ
มันงานมันก็บ่หลายดอก
แม่นแหละ
อ่าถ้าสิมีงานใหญ่งานแต่งอีดอกมันก็พู้นแหล้วเต็นท์อยู่นอกพู้นแหล้วเออ
เนาะ เฮาก็จัดกันอยู่นอกพุ่นแหล้วแม่น
อ่าแต่ว่ามันคือนี่มันส่วนหลายเรามีแต่อยู่ส่วนตัวของเรานั่นแหละ
แม่น
อ่าถ้าบัด
แต่มีงานมีหยังก็อยู่นอกพุ่นแหล้ว
แม่นเอาเต็นท์เอาโต๊ะมากางพู้นแหล้วถ้ามันคนหลายดีหลอก็ได้ แต่ว่าอย่างบ่ได้ก็กั้นให้ห้องให้อีหล่าเพิ่นห้องหนึ่ง
แม่น
อ่า แล้วก็ปุดออกมาทางนี้มีประตูห้องหนึ่งนี่
จ้าจ้า
แล้วก็จะได้จั่งเฮ็ดห้องน้ำเรือนครัว แล้วเจ้าจั่งมาเกาะออกมาพี่ก็ได้ถ้าตัวนั้นน่ะเอามาไว้จั่งพี่ อืมไว้ทางหลังนะ
จ้า
อืมประมาณนี้
ประตูทางออกเราตั้งอยู่ทางพี่บ่ลูก
โดยแต่แต่ใดก็ได้
เออ
อันแล้วแต่สิว่าแต่ว่า
ตัวนี้แหละเป็นห้องนอนแหละเป็นห้องนอน
แม่นแม่นห้องนอนแหละวันนี้เออประตูเข้าน่ะอยู่นี้
จ้าจ้าแม่
ประตูเข้าห้องนี้
จ้า
ประตูห้องนี้นี่เป็นโถงยาวเลย
จ้า เลยยาวเลย
แม่นประมาณนี้ พอดีงามแล้วท่านี้ก็พอดีงาม อืมมันบ่ได้น้อยเด้พี่น้องมันใหญ่
โอ้บ่น้อยแล้วยังสิออกพอดี
อ่าใหญ่เด้สิบห้าเสาก็ทั่วไปแล้วแหละนี่
แม่นแหละ
ซ้ำเขาเฮ็ดทั่วไปแล้วแหละ
จ้า
น้องปลาไปไสก่อนน่ะ
มาหามาดูลูก
ต้องต้องต้องอยู่พุ่นบ่อ๋อ อ่าๆๆๆๆ โอ้ยเนาะ ไปไถนาบ่อีนาง ฮะ
โดยจ้ะ
โอ้ย ไปเฮ็ดได้ใดก็ว่านก้า อ่า
เฮียนขับรถไถทุกเขา
เว้ยไปเฮ็ดได้ สบายดีกับป้าลุงก่อน โดย โอ้ยฉะนั้นมันเตะหัน
รีบขับไปหน้าโหลดเดี๋ยวกูนับปล่อยเลย
คะ ฮ่า ฟางคาบชามให้หน้าหันพอแห้งอีก ไผพาลงครับมัน
มาตามเพื่อน
อืม ลงไปขับน้ำเพิ่นบัดนี้ ไผตาลงไปบ่ดีแต่ตีบบ่ <laughs> ว่าหยอกเราพี่น้องเอ้ย อ่า เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตุ้ยกว่าหมู่
แม่น
ตาสิตีบๆหน่อยหนึ่ง ตุ้ยลายตาตีบ อืม ปาติโต อ่ะโอ้ยังเปื้อนอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วมีหยังกินข้าวน้ำมื้อนี้
ปิ้งไก่
อืมพี่น้องเอ้ย อ่า อันกินแยกกันบ่กับพ่อตู้นี่เจ้ากินอยู่พี่บ่
ที่ไหนกินอยู่พุ่น
เกิดกินอยู่พุทธน้ำประตูพุทธ
อื ม
เกิดกินอยู่พี่
อ่าๆๆๆอ่ามีแต่นี่แหละเบิ่งบ่เตียงคือเห็นว่ามักมักกินมีมีบ่มีเจ้านะ บ่มีแล้วโอ้ยเอามีให้อีหล่าก่อน อืม เห็นว่ามักกินมี อ่าพี่น้องเอ้ย อ่า มีกับปลากระป๋องนี่แหละ อึบ มีแต่ปั่นกันกับประตูเด้อ นี่แหละเอายกมายกมาขึ้นมาพี่เดี๋ยวมันลงมานั่งพี่บ่ มามานั่งพี่กันแล้วใช่ไหม อ่ามามามา
เด้อ
มี
เดี๋ยวแม่
เนี่ยนะ
หยุด
โอ้ยเนาะอันนี้ ไก่น้องปลานี่ อ่ะอันนี้มีแล้วก็ปลากระป๋อง แบ่งกันกับพ่อเฒ่าเด้อ พี่น้องเอ้ย นี่ฮะพอดี ห้านอุทุมพรก่อสร้าง อ่าเพิ่น สบายดีบ่ดีจะติบ
ก็จะบ่อยากย่างไป สบายดี
ใส่ยาตาปลุก
ไปบ่ไหวแบบนี้
นี่ ห้านห้านอุทุมพรเพิ่นแถมมาครับ ถ้าว่าเจ้าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังใส่นี่นะเอาน้ำก้อนใส่
อ้าว
อ่ามันเย็นตลอดนะคือสิคักอยู่อ่ะ
แม่น เย็นเลยใส่น้ำก้อน
อ่าน้ำก้อนใส่แล้วก็น้ำ นั่นใส่พี่น้องเอ้ย
เด้นี่หมอหามนี่
หืม ยังน่ะ
เอาว่าบ่ยาวมื้อน่ะ
ว่า
บ่ยาวสิได้บ่ยาวลูกท้อง อ้าอิ่ม
ฮะ
อิ่มลายแน่นๆเนาะแล้วสเต็กลายเรา
<laughs>
จน
ไป
สะเทือนหมดแล้ววะ
ไปนั่งกินข้าวอยู่ข้าวข้าวจนรุดแต่
เออ
บ่
มือวะจังน่ะ
โอ
แล้วสเต็กลายโพดเราอ่ะ
้ บ่ล่ะ ไผเขียนเว้าในนั้นให้เด็กน้อยโตกะ
ขอโทษแล้วมื้อนี้ขอโทษแล้ว
เออ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
อืมบ่ได้เด็กน้อยจะเว้าไปนำบ่ได้
ล่าล่าสุดขอโทษแล้ว
<laughs> ล่าสุดออกมาขอโทษแล้วติ
เอาว่าขอโทษแล้ว
เมื่อวานนี่พบก่อนเมื่อวานนี่อยู่
<laughs> อ่ะ ขอบใจกันงามๆนบมืองามๆด้วยลูกเอ
นบมือ
เออ
อ
อืม
ล่าสุดมาขอโทษ
<laughs> อ่า
ออกมาชี้แจงแล้ว
ชี้แจงเลย อ่า พี่น้องโอ้ยเนาะ
ยังถือใบบินยังนะ
อืม
บินสิแน่นี่แน่นี่ ประกอบส่วนนะประตูเลย
อะไร ดอยตัวไหนบ่เตียง
ซื้อบ่ซื้อไปซื้อไม้นะยังบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่
อ๋อ
อ่า
โดยโดยโดย
เท่าไหร่ก็ประกอบส่วนนำกันเฮา
ได้ได้
<laughs> ได้
อ่าก็ยังก็คือคือซ้ำเว้านั่นแหละหนึ่งหมื่นกับอีกสามล้านน้ำข่อยนะ
บ่เจ้าบ่ อืม อืม
โดย
อืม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 
โอ้มันพออยู่ที่ไม่เพลงกว่านั้นบ่
หือ บอกทั้งคำว่าไม้แล้วก็ หลังคาและเนาะ
เบิ่งพะบ่พังเบิ่งคำคือว่ามัน มันมันของข่อยมันพอก็สิเอาของข่อยก็อย่านะ
โดย
อันพวกนี้นี่ไม่เพลงนี่เนาะ
อ๋อเจ็ด
ป้าบ่ดี
เพลงนี่เนาะ
เพลงไหน
อ่า ตัวหนึ่งสองแสนสามแสนเนาะตัวใหญ่นะป้าตัวเส้นเดียว
แม่น แม่น
เออจะสิเว้าได้
นักอยู่ไหน
โดย
ยังแปดสิบห้า
อืม
เบิ่งดูว่าน่ะกี่ไร่หนึ่ง
แม่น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 
เนาะ
เพลงเพลง
ห้าเลย
แปดสิบห้าพันผู้
แม่น
ผู้
แต่เก่าใช้ไม้กบพามีแต่สามสี่สิบหนึ่งเนาะ
อ่า
เออ ไม่เป็นนี่พี่น้องเอ้ย
นักนักนัก
เห็นดูแล้วเดี๋ยวนี้จะเห็นดูแล้ว เงินล้านหนึ่งนี่ถือเข้าตลาดนี่ย่างบ่หอมดอก
เอาโก
โอ้โอ้หอบอยู่
เออ ฮะบ่ซื้อบ่
บ่ชื่อ พันกีบก็หอบ
<laughs>
ถือมัน
มันสิ
บ่ชื่อ
มันสิตกเตียงเนาะ นั่นแหละ
เอออ่า
เอาประตูอ่ะไว้เมื่อเมื่อกินแรง
อ้าว
โดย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 
ดี
ตามนี้เราเข้าห้านในเพิ่นฮู้รถเนาะ
ฮู้ฮู้
โอเคโอเค
มีแต่ตัวนั้นนั่นมีแต่ห้าเซนมัดข้างมันนั่น
อื
สิบคูณห้าก็แม่นห้าเซน
ม
สิบมันถือว่าหนามันเลย
อ่า โอเคมา
ฮู้รถ ฮู้ดอก
ครบ
เจ้าเจ้าครบ
ตามนี้นะครบบ่มีขาดไม่เหลือ
ครบ บ่
<sighs> เงินเฮาได้จะสิครบบ่ครบเนาะ
เจ้า
เงินบุกนะ
เออนั่น ไม่นี่ครบแล้วจดบ่ได้ครบแน่นอน
อ่า
อ่า
เงินบ่ครบ
โดยทั้ง
บุก
ทั้งเบิดนี่เจ็ดสิบโตเนาะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโตพุ่นนะ
มันเป็นไม้
หลายอยู่เด้บ่เตียง
เกือบเกือบร้อยโตอ่ะ
เป็นไม้สั่นนะลูก
สมมุติว่า
เบิ่งเด้อ
ไม่สั่นโตโตหนึ่งจักเท่าไหร่
เป็นไม้สั่นเขาต่อเด้เขาสิว่า
เอ่อค่อยค่อยสั่งชุดชุดนั่นน่ะ
เจ้า
อยู่เชโปนเฮ็ดเทือนเนี่ยชาวผู้ไทยนี่
อืม
หก สามสิบบ่สามสิบสี่สิบตัวแล้วก็หนักอยู่เลย
นั่งก่อยสร้างกันเสื้อสามสี่ล้านห้าล้าน
เอ้า
สี่ห้าสิบตัวนึงก็นี่เจ็ดสิบตัว
อันนี้เจ็ดสิบ
สิบล้านเนี่ยบ่อยู่แล้ว
เนาะ
แม่น เกือบพุ่นแหละ
เพิ่นซื้อมาเฮ็ดเฮือนเพิ่น เพิ่นซื้อมาเพิ่นบ่ได้ซื้ออยู่จากนี้
อยู่ใช้จะปะ
อืม
เพิ่นซื้ออยู่ ผู้จักแฮเขาเรือแล้วไปขึ้นเมือเอา
ผู้ช่างเฮ
เจ้า
เท่าไหร่
สิบแปดล้านโลพอเฮือนหลังหนึ่ง
สิบ สิบแปดล้าน
สิบแปดล้านอ๋อ
อ๋อนั่นบ่ปูสางเฮนั่นบ่
เจ้าเจ้า
เออนั่นแหละ
บ่อาเจียนเออภูเขา
ทางเด็กชิปผู้
อืม
ควาย
อันนี้
อืม
เอาอันช่องอยู่หน้านี่สาวนั้นลอง
อืมสิริพร
แม่น นั่นแหละ
เป็นประเภทไม้ยางเด้อนะ
อืม
อ๋อ
ทำประเภทไม้อันแข็งๆกว้าง
มาอย่างดีเลย
อื
เม็ดหนึ่งห้าสิบพันไปซื้อของเขา
ม อืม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  ฮะก็
ถอนหายใจใหญ่เลย เป็นจะได้เสียเนาะ
โอ้นั่นกะนั่งมันจุ่มกันอยู่สบายดีไหมรุ่น เออ
เอาคำคมคำคม
คำคมมาแต่ละคน
บ่มีแล้วมัน
สดละห้าสิบพันไปเชียไปชิก้า
ปอ ข่อยว่ามา
ไปไปว่าวก็ได้ห้าสิบพัน
มา
เออมา
บ่ได้อันเดียวมันง่ายโพด
ฮะ
เอาได้หลายอันนี้
เออเงินเราท่านได้จ่ายเขาต่อรองได้
เออโอเคโอเคโอเค
เออเออจักสองจักสามก็ได้เนาะ เอาจ่ายรถห้าสิบพันนี่ไหม
ง่ายโพดอันเดียวว่า
กระป๋อมมันยังมีสีขาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ตั้งตั้งใจเอาว่าวดังๆรถหนึ่งสองสาม
กระป๋อมมันยังมีสีขาเจ้าเป็นยังเจ้าคือบ่เอาข่อยเป็นละเป็นไปไปไปโอ้ย
เป็นเลขาแบบที่
เดี๋ยวได้
บดจะจะใจห้อนแม่ใจเย็นๆคอยเว้าบ่ต้องบ่ฟ้าวก็ได้เออ
คอยว่าเลยว่า มีสติได้เหรอว่า
กระป๋อมนี่มีสี่ขาสิบ่
กระป๋อมยังมีสีขาเป็นยังเจ้าบ่เอาข่อยเป็นไปเป็นเลขา บ่เชียบ
บ่เฉียบเนาะ
บ่เสียบปานใดตัวนั้น
บ่เฉียบปานใด
เด้ น้องนางฟ้านี่
บ่เอามาอีกเอามาอีกเอามาเอามา
อ๋อมันต้องมีอีก
นี่อีกแหละ
หมดเลย
หมดเลย โอ้ช้ำนี่
บ่ได้เลยหาชิป
ยังยังบ่ได้ยังบ่ได้
หาง่ายโพดเลยว่า
มันง่ายหากินง่ายโพด
จากห้าสิบก็สิได้ห้าพันนะบัด
เออ
เออ
มันบ่เสียบเด้อจ้ะ
ไผไผเสียบรู้สึกว่าเสียบไหม
อ่า
ฮะ
เฮ้ยนางหาชิปได้เจ้าดำหน้าบนมือได้ล่ะ
ห้าสิบพันไหน เอาไหม
ดำหน้าบนมือได้นะกว่าจะได้เอาแม่
เออมา
ไปไปไปมีความสามารถเอา
ฮะ บ่ให้เอาคำเก่าได้คำใหม่
ทำไมทำไม
นกนกป่านี่ฉันบ่เคยบอกจักเทื่อป่า
ยัง
มา
เอาตอบเพิ่น
เออโอ้ อันหนึ่ง
ความหักก็คือรถไถถ้าบอกขับไปน้ำมันก็บ่หมด
ความหักน่ะมันคือรถไถถ้าบ่ขับไปน้ำมันก็บ่เบิด
ของเก่า
ความหัก
มันเป็นอะไร
มันมันผมชื่อความหมายออกไปเลย
แนวไหนก็ ความหัก
มันคือรถไถ
ความหักมันคือรถไถ
ถ้าบ่ขับไปน้ำมันก็บ่เบิด
เออ
ไปนั่นเลย
ไปตกไปตกไปตกอยู่รถไทยพูดน่ะนี่
ถ้าถ้า
เออ
บ่ถ้าถ้าจะถ้าว่าเปรียบคือคนก็ถ้าว่าว่า
บอกคำคมเขียนตลกนะนี่นะ
ความหักคือกันกับรถไถ
ถ้าถ้าบ่ขับก็แม่นอยู่มันคงน้องอยู่น้ำมันก็บ่เบิด
ความหักเปรียบคือรถไถ
โอ้ยไปแล้วแต่ก็ควบหมดแหละ
ก็
โอ้โห
เฮ้ยล่ะ
ไปแล้ว
หนีมาเลยโอ้ย
มาบ่พาน
หาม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 าไฟจิรู้สึกว่าแสดงความกล้าเนี่ยไหมเออก็แล้วชาติแล้วบาทนี่พี่น้องเนาะ
เออถ้าสื่อสารก็แปลว่าถ้าว่าบ่บ่ฮักผู้อื่นก็แม่น
เอา
คือเก่านะ
ไปสำนีพ่อมันบ่เสียบ
ยังนะ
มันบ่เสียบ
สะสาบาท
ไปไปเช้าว่าโอ้หลายแต่แม่
อ่า
ใช่ใช่เป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นบ่
ปัญหาคือกัน
ได้เท่าไหร่หั่นคิด
เอ็ดพัน
เอาเอาเพิ่มมาสามพันนะเออต้องไป
โอ้ หลายเติบเว้ย
ไปหาหาไปหามาเสียบๆกว่านี้เนาะ
เด้บาดนี้
อ่า
เฮ็ดช่อยแม่บ่ลูกก็เฮ็ดพ่อบ่
เอาโก
เฮ็ดพ่อหนังทำได้ลูกเอ้ยดิ
ยังมาใช้นั่น
มาแต่โคก
เมื่อวานนี่ชื่อชอยน้องมาอยู่พุ่น
บ้านนี่ชื่อน้องี
สบายด
ชื่อชอน้องเท้าเด้เฮ็ด
โดย
สบายดีไหมเท่า
เออสบายดีลูกเอ้ย
โดยโดย
โอ้ย
เฮ็ด
ขายได้ไรนี่
มันคนละถุงได้ลูกเอ้ยอันนี้เจ้าหนึ่งนี่
เอาก็ ก็นั้นแล้วมันขายถุงเท่าไหร่
ได้แสนเช้าตัวนี้เออเออเฮ็ดพอหนังออกไหมลูกเอ้ย
เจ็ด โอ้นางก็ดี <laughs> พอนางออกไหม
อันนี้แสนหนึ่งลูกเอ้ย
โอ้กูโหดแท้
เออ ของน้องเท้านี่ตีแพงอะไรลูกเอ้ย
สามแสนเลยเหรอ
บ่แล้วสองแสนอันนั้นแสนห้าตัวนี้ฮะแสนห้าของ
โอ้บ่
ปาโ
น้องเท้า
บ่ไหวบ่ไหวเฮาช่วยก็บ่ไหวแล้ว
ถ
ค่ะ
แบบนี้เนาะ
ขายแพงใช่ไหมตู้
มันเกินไปเนาะ
โอ้ย บ่แม่นของแม่ผู้เดียวลูกเอ้ยอันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้า
โอ้ก็ขายน้ำตลาดยังบ่ได้แพงปานนี้
อันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าหนึ่งลูก
โอ้บ่ได้บ่เอานี่
บ่อันนี้ของแม่นี่สองกองลูกเอ้ย
เอ
หลอกน้อยๆนี่
กองละห้าสิบเออกัน
อเออ บ่บ่
โหดโพน
กองละห้าสิบลูกเอ้ย
เนาะ
อืมโหดดูเนาะ
เฮ็ดบ่ได้ซะบ่ลูก
บ่น่าสามเจ็ดปลายบ่
อ๋อไหวไปซื้อชิ้นก็ได้สามโลแหละ
อ่า
เจ้าก็เว้าเนาะอืมนี่เฮ็ดใช้น้อยเดียวนึงนี่น่ะ
อ่าอันนี้เฮ็ดเพาะติ เนาะก็บ่
ขายแล้วลูกเอ้ยแม่ก็ยอมอันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เขาว่าแสนเช้าแสนสิบก็
เกินบ่มีตุ
อื
ขายบาทว่า
ม
โอ้
บ่ขึ้นบัดเฮาไปเอาขี้ดินออกบ่แล้วเฮาสิกินหยังมีตู้นี่
เจ้า วัดแล้วลูก
<laughs>
เนาะหลอกน้อยซับ
เอ้ย
นี่น้อยนึงนะไปล้างน้อยเดียวนึงกำ
หากะออกมันหากะออก
แม่น
กระเพงแค่แสนปลายถุงนึงปาโธ่เป็นลมก่อน
ล่าง ชูฟ้าว่าเป็นลมได้ลูกเอ้ย
โอ้โหบ่บ่เฮาบ่เอาแล้ว
ลูกช่อยได้ก็ช่อยช่อยบ่ได้ก็อย่าลูกแม่ใบตีใบทานลูกเอ้ย
บ่เป็นหยังแล้ว ขอโทษหลายๆโดยโดย มันโหดโพดแม่เฮากัน
เออแม่น
เขาว่ามันพอร่ำพอดีเฮาอยากช่วยอยู่
อลังการเลย
อ่าแม่นแม่ใบตีใบทานลูก
เนาะ เออมันคือว่ากรุกเรียอีหลี
แม่ก็ใบตีใบทานลูก
อืม
อยากได้เท่าไหร่เนี่ยเนาะ
อ้าวหมู่ว่า
ไง
ถุงน้อยๆเชนหาถุงเดียว
ไง
เกินว่ากันเนาะ
ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ทงเจ้าหนึ่งนี่
ยอมแล้วเฮาก็จังว่า
โอ้ยเพิ่นก็กินบ่ได้แล้วมันแล้ว
เออบ่แม่ก็ไป
กินบ่ได้แล้วมัน
มันโหดมันโหดเกิน
ตีใบทานนี่ นี่ทงน้องเช้านี่มันแสนห้าว่ะ
โอ้
เออ
บ่นะคำคือว่าเฮาอยากนั่นไปซื้อในตลาดมันถูกๆนึง
อืม
มันหลาย
เนาะมันก็
บ่
จ้า
บ่ได้โหดปานนี้
ได้หลายนะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมจ้า
ไปรอขายคนอื่นก็ได้เฮาว่าสิ
ฮะสามสิบคือไกล
บ่กระสมมันก็เห็นเขาขายมันห้าสิบเนาะประมาณส่ำนี้เคยนั่นอยู่
บ่ แม่นห้าสิบ ประมาณนั้น
เฮาเคยซื้อบ่แม่นว่าบ่เคยซื้อนี่นะ
อ่าเฮา
อ๋อลูกก็บ่แม่ก็ใบตีใบทานของของหมู่ก็เป็นของหมู่แม่
อืม อันนี้รถแสนห้า
อ่า
ป๊อ
บ่ไหวกันนะเฮาก็
อืมโดยโดยอ่ะไปเลาะขายคนอื่นก็ได้ไม่เท่า
ยอมแล้วยอมแล้ว อ่ายอมยอมเฮาก็ได้
จากหนึ่งลูกก็บ่ตีบ่ทานดอกลูกอ่ะ
อืมๆๆ อืมๆ อืมๆๆมันโหดโพด
อืม
ไปหาเองเหรอวะ
บ่อันนี้ของหมู่ของแม่นี่ไปหาเองลูกอันนี้
อืม
ของแม่นี่ของเจ้าคนละเจ้าเด้ลูกอ่ะ
อืมอืมๆ
ไปหาเองนะหากะมานี่แหละลูกอ่ะ
อืมๆอ่ะเลาะไปเบิ่งอีกเลาะไปเบิ่งอีก
ของแม่
เอายอมแล้วตัวนี้
เออแม่นลูกอ่ะ
อืม
ลุกป้า ป้า
มาแล้วจะบ่จักคนทำ
<laughs>
ป้าออกคือแล้ว
ข้าวแตกโดดก่อนดิ โอ้ตายเซ่เลย
ป้าเนาะ ลึกอีหลี
บ่ไหวแล้ว นึกว่าศีรษะห้าสิบนี่ได้
ว่านนี่คอยซื้อซอยแล้วอยุซื้อดอกกระเจียววาน
วานนี่บ่
อืม
อ่อนทิ่มอึกันบ่เออ
นั่นแหละ
บ่ว่าเพิ่นเพิ่นขายเป็นห่อเป็นหยัง
บ่เห็นอยู่ เนาะ
นำริมทางอันนั้นอยู่ห่อละซาวจั่งซี้ห่อละซาวอืมซาวสามสิบพัน
สาวสามสิบ ประมาณนั้นสูงละห้าสิบ
บอกกับมันมันดอกน้อยๆเนี่ยล่างเขา
น้อยคือ
อืม
ล่างกับมุนเบิดอันนี้
อ่าบ้านเฮาสิบ่เคยล้างเฮ็ดเพาะเฮาก็เคยล้างอยู่
กับเรารู้แหละพี่น้องเอ้ยเรารู้ว่าเป็นเรา
โอ้ยมันก็เกินมันก็เกินนี่ว่ากันเนาะ
อืมแล้วก็เว้าเอา
เออเอามือไว้
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ เราไปเลาะขาย เอ้อ
เกินโพดโลก
แม่น
เกินแล้วถุงละห้าร้อยแสนห้าเนาะ
เนาะ อ้อ
ป๊าเอาเงียบอยู่ล่างนี่
อ่าไปทำได้น่ะ
กำเดียว
ปกติมันเช้นหาได้มันเป็นกระตา
แม
แม่น่เด้พ่อ
นเราก็บ่ว่าดอกเกินให้เว้าได้เว้าเอา
บ่หักกันถุงห้าสิบพอช่วย
เห็นว่ากันเนาะ
เออกำห้าสิบนะเราเอา
อยู่
อ่า
อ่าอันนี้มันเกินไป
<laughs>
เบิด
บ่ บ่ต้องล้างเมื่อนี่เคี่ยวกินบ่ได้กินดินโดน
<laughs>
<laughs> เอามันจะได้กินหลาย
สามแสนปลายเบิดหั้นก็
โอ้ได้เลย
ไหวเลย
ผู้ขายหั่น อยู่นี่หั่นบ่แม่นว่าเพิ่นเนาะ เขาละมีแต่ขายแล้วบ่เคยซื้อกินของหมู่
อ่า
เออเพิ่นเลยบ่ฮู้
เพิ่นเลยบ่ฮู้
อยากเว้าหยังเว้าได้บ่เอา
แม่น
เออเว้าได้
เนาะ
แม่นความเจ้าใดเจ้าเว้าก็
เว้าเอา
อา
ถูกอยู่
ปกติมันเองสิหารซื้อกินบ่ซ้ำนั้น
เออ
บ่ไปหาก็ไปหาเองนะ
เออแม่น
เราเราซื้อมาขายต่อคือโค้กเป๊ปซี่เนี่ยน้ำอัดลมอัดลมหรือข้าวต้มขนมนี่ว่าเราลงทุนเนาะ
อ่ากินกำไรกินกำไร
เออแต่ว่าอันนี้ไปหาเอาเองหามาเองก็เว้าได้เว้า
สมมุติมัน เรื่องเมียประตูว่าซั่นซะเนาะ
อืม
ไปซื้อหมูห้าสิบมาเนี่ยคอยยังบ่ให้ซื้อเลยห้าสิบซั่น
อืม
มาขายมันไผสิซื้อให้เฮาเป็นแสนบาท
อ่า
แม่น
ห้าหกสิบโมงก็บ่อยากซื้อ
บ่ถ้าถุงห้าสิบพันน่ะซื้ออยู่
แม่นไปช่วยอยู่เนาะ
มันก็ อันนี้บัดบ่แม่นแสนหนึ่งซำได้แสนห้าพู้น
แสนห้า
ป๊าถุงเดียวนั่น
อ่า
เกินไปเออ <laughs> โอ้ยไปไปพี่น้องเดินทางก่อน
ยอมแล้วยอมแล้ว
กลับเด้อพ่อตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้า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 
เจ้าสบายดีสบายดีเดินทาง
ไปกลับก่อนพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเจอกันใหม่ถ้าได้ใดก็เฮาสิซอกเบิ่งไม้เบิ่งตอกถ้าได้แล้วก็สิเอามาให้ประตูเพิ่นกบเนาะ
เราต้องกบอีก
อ่า เอากบแล้วให้มันงาม
อื
เด้
ม
อ่าก็แล้วแต่เราเนาะเราลูกน้ำมันเฮ็ดให้ลูกให้หลานเราเนาะ
อืม
อ่าถ้าบางเออหลังก็บ่บ่กบก็ได้สิเป็นหยังใช้โดนแล้วมันแต่มันก็ขี้ร้าย
แต่มันก็ สิบ่เกลี้ยงเนาะ
มันก็บ่งามเออเว้าง่ายคืออยากเฮ็ดงามเราก็เฮ็ดเอาหั้นนะ
อ่า
กบนี่เลยเราเพราะว่ามันคือหมู่แน่
อืม
อืมแม่นแม่น
แม่นแม่น
เจ้า
แม่น
มันก็งามหั้นแหละเว้าแล้วก็ได้แต่ว่าถ้าให้ช่างคนอื่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นอยากแล้วไวเพิ่นก็บ่กบเด้เพิ่
งาม
แม่น
นใช้โลดก็ได้
แม่น
พี่น้องเอ้ยเออหาบ่เป็นหยังเนาะอ่ามื้ออื่นจั่งหาเบิ่งก่อนจักสิได้ใดก็ว่าเงินบ่เตียงพอผู้เดียวก็สิซื้อมาผู้เดียวแล้วก็ให้ทางบ่ตูนไปสมทบซื้อสังกะสกสังกะสีจั่งว่ากันเนาะ
โดย
ไปสำหรับมื้อนี้เดินทางกลับก่อนอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนสบายดี
สบายด
พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายไปสบายดีเด้อน้องปลาเด้อโอ้ยไป
ี